เอามาซ่อมลานเครื่องตัดหญ้า เอ็น บี สี่ หนึ่ง กันนะครับ อันนี้เราจะเอาของใหม่นะครับ อของใหม่มาสอนวิธีการซ่อมนะครับ เริ่มการซ่อมนะครับ นี่นะครับ เราก็จะต้องดึงเชือกก่อนนะครับ ดึงเชือกออกมาประมาณนี้นะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ แล้วเราก็ควักเชือกออกมานะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ให้เชือกมันหย่อนอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ วนอย่างนี้แหละครับ ให้สปริงมันคลายตัวนะครับ อ่านะฮะเมื่อเมื่อสปริงคลายตัวแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สปริงคลายตัวแล้ว เราก็ทำการถอดได้เลยครับ นี่นะครับ แล้วก็ ยกลานออกมานะครับ อันนี้เวลาเราถอดนะครับ สปริงข้างล่างอ่ะต้องดูนะครับ บางทีมันก็หลุดนะครับแต่หลุดไม่เป็นไรครับ เราใส่ได้อ่าหลุดแล้วครับนี่ อ่านั่นไงหลุดแล้ว ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราม้วนใส่ได้นะครับ อันนี้เราจะมาพูดถึงกรณีที่ สปริงลานตัวใหญ่หักนะครับนะฮะเราก็งัดออกมานะครับ แล้วเราก็ทำการ เอาสปริงตัวนี้นะครับออกเลยนะครับ เหลือแต่แผ่นเหล็กไว้นะครับ เราก็ทำการดึงนี่เลยครับออกมานะครับ แล้วเราก็จะเอาสปริงตัวใหม่ใส่ไปนะครับ นี่นะครับ มันจะมีลวดนะครับ ห้ามหลุดนะครับ เวลาหลุดแล้วมันจะฟูเลยนะครับ แล้วก็ใส่แล้วเราก็เอาค้อนตอกเข้าไปนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการม้วน สปริงนะครับ สปริงตัวเล็กนะ อันนี้กรณีที่มันหลุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนใหม่เขาก็จะขด เขาก็จะมีลวดขดอย่างนี้มาให้นะครับ นี่นะฮะม้วนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็ดึงสปริงมาเรื่อยๆนะครับ ให้มันให้วงวงมันเล็กอะครับ อ่าดึงมาอีกครับ อันนี้ใช้ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใส่สปริงเข้าไปนะครับ จริงๆต้องใช้ครีมนะครับ แต่อันนี้ผมใช้มือ เปล่า อ่าได้แล้วครับ อ่า นี่นะครับ ดัดประมาณนี้นะครับ เวลาเราจะใส่สปริงเนี่ยนะครับ เราก็มาดูนะครับว่าให้สปริงตรงนี้นะครับ มาเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ นะฮะพยายามให้มันเกี่ยวกันนะครับ ม้วนเชือกอย่างนี้ก่อนนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับถ้าเกิดเราหมุนเราหมุนมาแถบซ้ายมือเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันสวนนะครับแสดงว่าใส่ถูกล็อกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไว้งี้ก่อนนะครับ เราใส่สปริงตัวใหญ่ก่อนนะครับ นี่นะครับแล้วเราก็ ใส่เขี้ยวสตาร์ทลงไปนะครับ ดูล็อกให้ตรงกันนะครับ ลงนะครับ จากนั้นเราก็ยึดน็อตนะครับ นี่นะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการม้วนนะครับ ม้วนมาแถบซ้ายมือนะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับสักสามรอบนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วเราก็จับลานไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ปล่อยครับเสร็จแล้วครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ